ครับ โครงท้ายไก่ครับ เฮาสิเอามาเฮ็ดไก่ย่างครับ ครับ ไก่เป็นโตครับ
จะมาแล่เป็นชิ้น
เฮาสิมาแยกชิ้นส่วนเพื่อสิย่างคือกันครับ ครับ อันนี้ส่วนปีกครับ ปลายปีกครับ ครับ เบิ่งชิ้นส่วนไก่ครับ อันนี้เจ้าของร้านครับ ครับผม สวัสดีครับ ป๋าเพ็งเนาะ
สวัสดีครับ ครับ
ป๋าเพ็งเจ้าของร้านไก่ย่างครับ เฮาสิมาเบิ่งสูตรและวิธีการเฮ็ดแล้วก็ย่างครับ วันนี้จะทำน้ำหมักครับป๋าเนาะ
ครับผม
น้ำหมักไก่ครับ มีอะไรบ้างป๋า พอ
มีน้ำตาล
เอาน้ำตาล น้ำตาลทรายเนาะ
กระเทียม น้ำตาลทราย กระเทียม กระเทียมบด
ครับ กระเทียมบด
พริกไทยบด
พริกไทยบดครับ
แล้วก็รสดี
รสดีครับ แล้วก็
จะมีซีอิ๊วขาว มีซอส
ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสครับ
ครับ
ครับ สิมาเบิ่งวิธีการหมักหรือว่าส่วนประกอบครับ อันนี้เป็นซีอิ๊วขาวเนาะป๋าเนาะ
ครับ
ซีอิ๊วขาว
ผมจะใช้ส่วนผสมซีอิ๊วขาว 3 ขวด
ซีอิ๊วขาว 3 ขวด
แล้วก็ซอส 1 ขวด
ซอสปรุงรส 1 ขวด
ครับ
ครับ อันนี้คือส่วนผสมของเพิ่นครับ ครับ อันนี้ใส่รวมกันทั้งหมดเลยใช่ไหมป๋า
รวมเลยครับ รวมเลย
ครับ นี่ครับ อันนี้เทลงไปเลยครับ ซอส 3 ครับ ครับ ซีอิ๊วขาวครับ 3 ขวดครับ เทลงไปครับ ยังไม่ได้เบิดเลยครับ ครับ ฟืบลงไปครับ ซอส 1 ขวดครับ อันนี้ก็ส่วนผสมของเฮียเพ้งหรือว่าป๋าเพ้งนะครับ ครับ ครับ ป๋านี่ส่วนผสมนี่หมักได้กี่โลครับ
ก็หมดนี้เนาะ
ประมาณ
ผมจะหมักประมาณ 50 โลอ่ะ
50 โลได้นะป๋าเนาะ
ครับ
ไอ้ที่ส่วนผสมที่เราทำขึ้นมาเนี่ย สามารถหมักได้ถึง 50 โลครับ
ใช้รสดีประมาณครึ่งซอง
รสดี รสดีครึ่งซอง
ครับ
ซองละ
ซองละ 27 บาท
27 บาทนี่ใส่ครึ่งซองพอ
ซอง
แล้วก็กระเทียม
กระเทียมผมจะใส่เป็นกระเทียมบด ผมจะซื้อจาก 20 บาท ซื้อมา 20 บาท
ประมาณกี่ขีดอะป๋า
3 ขีด
3 ขีดนะ
ครับ
กระเทียม 3 ขีด แล้วก็พริกไทย
พริกไทย
น่าจะขีดหนึ่ง
ขีดหนึ่ง
ครับผม ดูกะเอาครับ ประมาณขีดหนึ่ง ส่วนน้ำตาล น้ำตาลทรายเนาะป๋าเนาะ
น้ำตาลทรายน้ำตาลทรายผมจะใส่ประมาณ
ครับ
8 ช้อน
8 ช้อน
ครับ
เพื่อไม่ให้หวานมาก ครับ กำลังนับครับ
แล้วก็เกลือหน่อยเกลือประมาณ เกลือเราไม่ต้องใส่เยอะเกลือเราจะใส่แค่ ช้อนหนึ่งก็พอ
เกลือป่นใส่น้อยหน่อย
ครับ ครับใส่เยอะมากๆเดี๋ยวมันจะเค็ม
ครับ
เกลือเราใส่แค่ช้อนหนึ่งก็พอ
เกลือป่น ครับ1 ช้อนครับ
เพื่อรสชาติ
นิดๆครับ
ครับแค่นี้แหละส่วนผสมผม
ครับหลังจากใส่ส่วนผสมกับเพิ่นก็สิคนครับ นะครับ คลุกเข้าให้เข้ากันครับ อันนี้ทำเป็นไก่ย่างเนาะป๋าเนาะ
ครับเป็นไก่ย่าง
ครับ
น้ำหมักไก่ย่าง
น้ำหมักไก่ย่างครับ ครับครับเบิ่งใกล้ๆครับ โอ้สีสันครับอันนี้ไม่กินเริ่มหอมแล้วครับ ครับอันนี้ส่วนผสมเพิ่นครับ
แล้วเราก็คนให้เข้ากัน
ครับ
แค่นี้แหละส่วนผสมก็จะมีอยู่แค่นี้
คนครับ ครับคนไปเรื่อยๆครับเพื่อว่าสิให้เครื่องปรุงนี่พวกน้ำตาลหรือว่าพวก รสดีครับสิได้ ละลายครับ ครับอันนี้สิเป็นโครงท้ายไก่ครับ ก่อนสิเอาไปย่างหรือว่าหมักครับ
เราก็จะทำทุบ
เราก็ต้องมาทุบ
มัน ก็จะเป็นชิ้นส่วนอย่างนี้
โอ้อันนี้ก็คือ
ครับ
ชิ้นส่วนของโครงท้ายไก่เนาะ
ไข่ไก่เราก็จะมาทุบให้มันเป็นแบน
ครับ ครับป๋าซื้อจากที่ไหนครับเนี่ย
ซื้ออยู่ที่ตลาดนี่แหละครับ
ตามร้านขายไก่ ทั่วไปมีนะป๋าเนาะ
มีครับเราจะมาทุบให้มันเป็นแบนเพื่อที่เวลาเราจะหนีบมันก็จะได้หนีบง่ายๆ
มี อ๋อ อ๋อครับครับครับ
ครับเนี่ย
ครับโอ้ทุบ
เวลาเราทุบ
ครับครับอันนี้ทุบแล้วครับ
แล้ว
ครับ ทุบไปเรื่อยๆครับ
ทุบเพื่อให้มันแบนเวลาหนีบ
โอ้ใช้พอให้กระดูกแตกพอ
ไม้มันจะหนีบง่ายๆ ครับพอแต่บุๆให้มันแตกๆครับแค่นี้แหละ
ไม่ต้องละเอียด โอ้เอาป๋านี่ถุงนี่ใส่เพื่ออะไรครับ
ครับลองกันมันกระเด็นครับ
โอ้
กันมันกระเด็นเวลาเราทุบ
โอ้เวลาเราทุบไก่นี่
มันจะได้ไม่เปื้อนตัวเรา
น้ำไก่จะไม่ต้องกระเด็นโดนเรา
ครับ
โอ้ครับเป็นเทคนิคง่ายๆครับ ของเฮียเพ้งหรือว่าป๋าเพ้งมันครับ ก็ที่ทุบไปเรื่อยๆครับ ครับทุบครับอันนี้สากกระเบือเนาะป๋าเนาะ
ครับ
ใช้สากกระเบือทุบ
จากที่เราไม่ใช้แล้ว
โอ้ครับ ถ้าอย่างอื่นถ้าเป็นค้อนนี่มันจะเละไป สากกระเบือนี่พอดีมือเนาะป๋าเนาะ
ครับ
ป๋าเพ้ง ครับขออนุญาตดูด้วยป๋าเด้อ
เอาเลยครับ
ครับ อันนี้ครับเพิ่นซุปบ่แตกเลยครับโอ้ทุบบ่ละเอียดครับเอาแค่แตกครับ หลังจากทุบแล้วก็สินำไปล้างทำความสะอาดอีกรอบนึงครับ อันนี้ขั้นตอนแรกนี่ก็ทุบไปก่อนครับ ก่อนเสียไปหมักไปย่างครับ
เราหนีบไม้มันจะหนีบง่ายสวย
ครับเบิ่งครับ
ถ้าเราไม่ทุบเวลาหนีบมันก็จะหนีบยากหนีบไม่ได้
ป๋าเพ่งก็สิทุบตั้งแต่ช่วง อ๋อมันจะทำให้ไก่ไม่แบน
มัน ไม่แบนแล้วมันหนีบไม่ได้หนีบยากหนีบยากมันจะแข็ง
ไม่สวยด้วย แล้วก็สุกยากอีกต่างหาก ครับ เบิ่งครับ เพิ่นสิทุบตั้งแต่ส่วนที่หลังจากตูดขึ้นไปหาโครงครับ ส่วนตูดที่บ่ทุบนะครับ มันสิเละครับ ครับ เริ่ม อันนี้ 10 โลครับ ทุบไปเรื่อยๆ ครับ ครับ โครงท้ายไก่ครับ หลังจากทุบแล้วล้างแล้วครับ รอหมักครับ ครับ หมักโครงท้ายครับ ครับ น้ำหมักที่ผสมไปเมื่อกี้นี่ครับ ครับ หนึ่งครับ สองครับ สามถ้วย สี่ถ้วยครับ สี่ถ้วยนี่ไก่ 10 โลครับ ครับ แล้วก็จะเพิ่มน้ำตาล
น้ำตาลก็ 600 กรัม
600 กรัมครับ เขาสิเพิ่มน้ำตาลลงไปอีกครับ เพิ่มความหวานครับ
ความหวานความเผ็ด อันนี้
พริกป่นครับ
พริกป่น
ครับ พริกป่นครับ แดงๆ นี่ครับ
ป่นก็
ครึ่งขีด
ครึ่งขีด
ครับ ครึ่งขีดประมาณ 50 กรัมครับ เติมลงไปครับ ครับ ไก่ 10 โลนะครับ ครับ หลังจากใส่ส่วนผสมเพิ่มลงไปครับ จากน้ำหมักเดิมใช่ไหมป๋า
ครับ จากน้ำหมักเดิมแล้วก็เพิ่มน้ำตาล เพิ่ม
พริกป่น
ลงไปแค่นั้นแหละ
อ๋อ ครับผม ครับ ครับ
เพราะน้ำหมักเราก็นัวอยู่แล้ว
ครับผมครับ อันนี้โครงท้ายไก่จะพิเศษกว่าเพื่อนหน่อย ใช่ไหมป๋า
ครับ
เพราะว่าเราต้องเติมพริก
เติมเอาให้ออกเผ็ดออกหวาน
อ๋อ เผ็ดหวานครับ
แล้วเราก็จะใส่ลงไป
เทฟืบลงไปครับ อันนี้หมักทิ้งไว้นานไหมป๋า
ก็ครึ่งชั่วโมงอะครับ
ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ
ครับ
พอให้ไก่เข้าเครื่องก่อน
เข้าเครื่อง
ครับ ขอบคุณครับ ครับ หลังจากนั้นก็
หมักทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง
ครับ อันนี้จะเป็นโครงท้ายล้วนๆ นะป๋าเนาะ
ครับ
ขอบคุณครับ ครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ โคเล่โคเล่ครับ สีที่มีออกพริกป่นนี่ครับ เพราะว่าเขาเติมพริกป่นกับน้ำตาลเพิ่มลงไปอีกครับ
เผ็ดออกหวานนิดนึง ไม่เผ็ดมาก
ป๋าจะเอารสเผ็ดนิดๆ นะป๋าเนาะ
ครับ
แล้วก็มีหวานเติมมาด้วย ครับ จะได้อร่อยครับ
แค่นี้ก็เสร็จแล้ว
ครับผม
หมักทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงแล้วมารอเสียบไม้
รอหนีบไม้ย่าง
หนีบไม้ย่างครับ ครับ ช่วงรอไก่สิหมักแล้วครับ รอเสียบครับ อันนี้เตาถ่านครับ นะครับ เตาถ่านย่างครับ ย่างไก่ครับ ต้องใส่ขี้เถ้าครับ กลบเพื่อว่าสิบ่ให้ถ่านแห้งครับ โรยครับ โรยขี้เถ้าครับ ช่วงรอไก่ที่หมักไว้เข้าเครื่องครับ เราต้องมาแต่งเตาครับ เพื่อสิย่างครับ ฟึบฟึบฟึบ โรยขี้เถ้าครับ ครับกลบด้วยขี้เถ้าครับ ถ้าต้องการเร่งครับ เราก็เขี่ยขี้เถ้าออกครับ ถ้าช่วงถ่านใหม่ๆครับ ก็สิแฮงครับ เราก็ต้องใส่
หนานิด
ขี้เถ้ากลบหน้าไปก่อนครับ ครับ เตาย่างครับ ตะแกรงย่างไก่ครับ ก็สิประมาณนี้ครับ ต้องใส่ห่างๆจักหน่อยครับ สิบ่คือย่างหมูครับ ย่างหมูต้องใส่ถี่ เพราะว่าไส้ครับ ตะแกรงย่างไก่ครับ ห่างๆครับ
แดดไหม
ครับ หลังจากหมักทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ บาดเฮาสิมาใส่หีบครับ
นี่เพิ่นนี่คู่สองอัน
ครับ ใส่หีบครับ ฟืบลงไปครับ ครับ ฟืบ เรียงครับ เรียงครับ ด้านท้ายหรือว่าด้านตูดก็ต้องไปทางเดียวกันครับ นะครับ ใส่ลวดมัดครับ ขายไม้เท่าไหร่นะป๋า
ไม้ละ 25 บาทครับ
25 บาทครับ โอ้ หีบใหญ่ๆเลยครับ ครับ ครับ เบิ่งวิธีใส่หีบครับ ฟืบลงไปครับ ฟืบลงไปครับ ด้านบนครับ ลวดครับ มัดฟึบฟึบครับ ครับ ใส่ไป ไม้ละสองชิ้นครับ หีบละ 25 บาทครับ ครับ นะครับ อู้ อันนี้ใส่หีบแล้วครับ ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนย่างครับ ให้ป๋าเพิ่นใส่หีบไปก่อนครับ ครับ อันนี้ใส่หีบแล้วครับ ครับ อันนี้เรียงใส่เตาครับ ครับ ปึ๊บครับ เรียงไปเรื่อยๆครับ โอ้ ขึ้นเตาครับ โครงท้ายไก่ย่างสามแถวครับ เตาหนึ่งครับ โอ้ สวยครับ สวยนะครับ โอ้ สุดยอดครับ สีสันครับ อันนี้เพิ่งจะใส่ครับ ยังบ่ได้สุกครับ สีก็งามครับ ครับ เบิ่งอีกมุมหนึ่งครับ โอ้ สีครับ โครงท้ายไก่ย่างครับ ไม้ใหญ่ๆครับ 25 บาทครับ ครับ ไม้ละ 25 บาทครับ ไม้ใหญ่ๆครับ ครับย่างไก่ครับ เตาต้องไงครับ ไฟต้องอยู่ลึกๆครับ เพราะว่าไก่นี่ค่อนข้างสิไหม้ไวครับนี่ครับ อันนี้ควันเลยครับ ถ่านครับ กลบด้วยขี้เถ้าครับ ต้องย่างไปเรื่อยๆครับ ค่อนข้างที่ใช้เวลาจักหน่อยครับย่างไก่ครับ อันนี้สิเป็นโครงท้ายไก่ย่างครับ ครับโครงท้ายไก่ครับ ค่อนข้างสิมีควันครับเพราะว่า มันครับมันไก่ครับ หยดลงใส่ถ่านครับ ก็สิเกิดควันครับ อันนี้สูตร พริกป่นนะครับมาครับมาใกล้ๆครับ โอ้พริกป่นครับ เจ้าเดียวครับเจ้าแรกในสุรินทร์ครับ ที่ใส่พริกป่นเข้าไปนำครับ ควันครับควันเริ่มมาครับ จากใส่ได้สักพักนึงครับ อันนี้เริ่มกลับครับ กลับไปเรื่อยๆครับอู้ครับ นี่ครับ สามแถวครับ กลับครับ เอาด้านท้องกันมาครับ เอาด้านหนังลงครับโอ้ครับ เริ่มแล้วครับ สีสันครับโอ้สวยครับสวย อันนี้ยังไม่ได้สุกเลยครับ ครับถ้าถ่านเบาครับต้องเคลียร์ครับ ใส่เวลาจังหน่อยครับย่างไก่ครับ
รุนแรงมากมันก็จะไม่สุกข้างใน
ครับ ป๋าเพ่งบอกว่าถ้าไฟแห้งครับสิสุกแต่ด้านนอกครับด้านในถือว่าสุกครับ อันนี้กลับรอบแรกนะครับเอาสิกลับอยู่ประมาณ 4 เทียครับอย่างละ2ครับ จังที่สุกครับ ครับ หลังจาก ใกล้ที่สุกแล้วครับ ครับ อันนี้ตอนแรกเหลือมี3แถวครับตอนนี้เหลือ2ครับเพราะว่า เวลากลับครับ ถ้าใส่3นี่หนาไปครับ ใส่พอมันมาเลยครับบาดเท่ากับสีมา คัดออกเหลือ2แถวครับเพราะว่า แถวกลางนี่เอาไว้หีบเข่าครับ เวลาเอากลับก็สิได้สุกเสมอครับ นะครับ ครับแถวที่3ผมพักไปเสียก่อนครับ ครับ ไหลกลับครับ กลับไปเรื่อยๆครับ
เอาเลยครับ
ตอนนี้เหลือ2แถวครับ วันครับปกติครับถ้าใกล้ที่สุดครับ
กำลังจะสุกแล้วครับ
ครับครับ ปลาเพ่ง
กลับด้านก็สุกแล้ว กลับด้านกันอีกแป๊บห้นึ่ง
นะครับโอ ครับผม ต้องคอยเช็คอยู่เลยครับ เริ่มกลับไปเรื่อยครับ เช็คเบิ่งส่วนที่สุกครับ แต่ส่วนไหนที่บ่สุกครับ กลับใส่ไฟครับ ครับ กลับไปเรื่อยๆครับ ควันครับ ปกติครับ ถ้าใกล้สิสุกครับ น้ำมันก็สิออกครับ ไปถืกไฟครับ ควันก็สิเริ่มมาครับ ครับ พริกข้างที่บ่ทันได้สุกครับ ลงไปครับ เบิ่งครับ โอ้ ควันครับ อันนี้ใส่ใหม่เลยครับ ต้องเติมไปเรื่อยๆครับ เมื่อกี้นี่สามแถว บัดนี้เหลือสอง บัดนี้เอาส่วนที่ขึ้นมาใหม่ครับ เอาพอมันหมาดเอาไปลงครับ เพราะว่าช่องกลางนี่ต้องปล่อยไว้ครับ สิบ่ให้เต็มครับ เวลากลับหีบสิบ่ได้ค้างครับ หรือว่าที่ได้สุกง่ายๆ สุกเสมอครับ ครับ ส่วนที่สุกครับ ทยอยออกครับ
อะไรครับ
สิมีถาดมารองครับ รองด้วยกระดาษซับน้ำมันอีกรอบนึงครับ เพราะว่าไก่ครับ โครงท้ายไก่น้ำมันก็สิมีครับ ต่อกระดาษมารองซับน้ำมันอีกรอบนึงครับ ครับ อันนี้สุกแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟครับ ครับผม อันนี้ส่วนที่สุกแล้วครับ ครับ ใส่ตู้ครับ กระจกครับ ครับ ร้านเจ๊แอ๋วครับ ขายส้มตำครับ ก่อนถึงตัวเมืองสุรินทร์ครับ ถนนกรุงศรีในครับ อำเภอเมืองครับ จังหวัดสุรินทร์ครับ ครับผม รัฐพาเบิ่งร้านส้มตำไก่ย่างครับ ร้านเจ๊แอ๋วครับ ขายไก่ย่างครับ ส้มตำครับ อ่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ